You.
อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ในหัวข้อ หนึ่งพงศาวดารบทที่ สิบถึงสิบสอง และยอห์นบทที่ หก ข้อ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเอ็ด ซาอูลและราชโอรสสิ้นพระชนม์ คนฟิลิสเตียรบกับคนอิสราเอลและคนอิสราเอลก็หนีคนฟิลิสเตีย ล้มตายอยู่ที่บนภูเขากิลโบอา และคนฟิลิสเตียก็ไล่ทันซาอูลกับพวกราชโอรส และคนฟิลิสเตียก็ฆ่าโยนาธาน อาบีนาดับ และมัลคีชูวา พวกราชโอรสของซาอูลเสีย การรบหนักก็ประชิดซาอูล และพวกนักธนูมาพบพระองค์เข้า พระองค์ก็ทรงบาดเจ็บด้วยฝีมือของพวกนักธนู แล้วซาอูลรับสั่งคนถืออาวุธของพระองค์ว่า จงชักดาบออกแทงเราให้ทะลุ มิฉะนั้น คนที่ไม่ได้เข้าสุนัตเหล่านี้จะเข้ามาทำทารุณต่อเรา แต่ผู้ถืออาวุธไม่ยอมทำตาม เพราะเขากลัวมาก ซาอูลจึงชักดาบออกทรงล้มทับดาบนั้น และเมื่อผู้ถืออาวุธเห็นว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้ว เขาก็ล้มทับดาบของเขาตายด้วย ดังนั้น ซาอูลก็สิ้นพระชนม์พร้อมกับราชโอรสทั้งสามของพระองค์ และราชวงศ์ทั้งสิ้นของพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยกัน เมื่อคนอิสราเอลทั้งหมดผู้อยู่ในหุบเขาเห็นว่าพวกทหารหนีไป และซาอูลกับพวกโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขาก็ทิ้งเมืองทั้งหลายของพวกเขา และหลบหนีไป คนฟิลิสเตียก็เข้ามาอาศัยอยู่ในที่เหล่านั้น ต่อมาวันรุ่งขึ้น เมื่อคนฟิลิสเตียมาปลดเสื้อผ้าจากคนที่ถูกฆ่าพวกเขา พบพระศพซาอูลและราชโอรสทั้งสามอยู่บนภูเขากิลโบอา พวกเขาก็ถอดเครื่องทรงของพระองค์ เอาพระเศียรและอาวุธของพระองค์ไป และส่งผู้สื่อสารไปทั่วดินแดนฟิลิสเตีย ให้นำข่าวดีไปยังพวกลูกเคารพของพวกเขาและประชาชน พวกเขาเอาเครื่องอาวุธของพระองค์ไปไว้ในวิหารของพระของพวกเขา และเอาพระเศียรของพระองค์มัดไว้ในวิหารของพระดาโกน แต่เมื่อชาวยาเบสกิเลอาดทั้งสิ้นได้ยินเรื่องทั้งหมดที่คนฟิลิสเตียทำแก่ซาอูล นักรบเก่งกล้าทุกคนก็ลุกขึ้นไปเผชิญพระศพของซาอูล และศพเหล่าโอรสของพระองค์ นำมาที่ยาเบสและพวกเขาก็ฝังพระอิฐนั้นใต้ต้นโอ๊กในยาเบสและอดอาหารเจ็ดวัน ซาอูลจึงสิ้นพระชนม์ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของพระองค์ พระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์ในเรื่องพระองค์ไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์และยังทรงไปแสวงหาคำทำนายจากคนทรง และไม่ได้ทรงแสวงหาพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงประหารพระองค์เสียและทรงยก ราชอาณาจักรให้แก่ดาวิดบุตรเจสซี
หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบเอ็ด ตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลและอิสราเอลทั้งสิ้นก็มารวมตัวกันเฝ้าดาวิดที่เมืองเฮโบรนทูลว่าข้าพระบาททั้งหลาย เป็นกระดูกและเนื้อของฝ่าพระบาทในกาลก่อนแม้เมื่อซาอูลทรงเป็นพระราชาฝ่าพระบาทก็ทรงนำอิสราเอลออกไปรบและกลับมาและพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาทตรัสกับฝ่าพระบาทว่าเจ้าจะเป็นผู้ดูแลอิสราเอลประชากรของเราอย่างผู้เลี้ยงแกะและจะเป็นเจ้าเหนืออิสราเอลประชากรของเราดังนั้นเมื่อพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของคนอิสราเอลมาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรนดาวิดทรงทำพันธสัญญากับเขาทั้งหลายที่เมืองเฮโบรนพระพระพักตร์พระยาเวห์และเขาทั้งหลายก็เจิมตั้งดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลตามพระดำรัสของพระยาเวห์โดยซามูเอล ดาวิดยึดเมืองซิโยนดาวิดและคนอิสราเอลทั้งสิ้นไปยังเยรูซาเล็มคือเยบุส ที่นั่นคนเยบุสอาศัยอยู่ในดินแดนนั้นชาวเมืองเยบุสบอกดาวิดว่าพระองค์จะเสด็จเข้ามาที่นี่ไม่ได้อย่างไรก็ดีดาวิดทรงยึดป้อมสิโยนได้ซึ่งก็คือนครดาวิด ดาวิดรับสั่งว่าผู้ที่โจมตีคนเยบุสก่อนจะได้เป็นหัวหน้าและผู้บังคับบัญชาและโยอาบ บุตรของนางเสรุยายกขึ้นไปก่อนเขาจึงได้เป็นหัวหน้าและดาวิดประทับอยู่ในป้อมสิโยนเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่านครดาวิดและพระองค์ทรงขยายเมืองให้กว้างออกไปตั้งแต่แนวกั้นดินไปยังส่วนที่อยู่โดยรอบและโยอาบก็ซ่อมส่วนที่เหลือของเมืองนั้น และดาวิดทรงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นเพราะว่าพระยาเวห์จอมทัพสถิตกับพระองค์ นักรบเก่งกล้าของดาวิดต่อไปนี้เป็นพวกผู้นำในเหล่านักรบของดาวิดผู้สนับสนุนพระองค์อย่างเข้มแข็งในราชอาณาจักรของพระองค์ด้วยกันกับอิสราเอลทั้งสิ้นในการตั้ง องค์ให้เป็นพระราชาตามดำรัสของพระยาเวห์เกี่ยวกับอิสราเอลต่อไปนี้เป็นจำนวนนักรบของดาวิดคือยาโชเบอัมบุตรฮักโมนีเป็นหัวหน้าของคนทั้งสามเขายกหอกของเขาสู้คนสามร้อยคนและฆ่าเสียในคราวเดียวกัน คนที่ถัดไปคือเอลีอาซาบุตรโดโด คนอาโฮอาเขาเป็นหนึ่งในนักรบทั้งสามคนนั้นเขาอยู่ในดาวิดที่ปัสดัมมิมเมื่อคนฟิลิสเตียชุมนุมกันทำสงครามที่นั่นมีที่ดินแปลงหนึ่งมีข้าวบาเล่เต็มไปหมดและคนทั้งหลายก็หนีจากพวกฟิลิสเตียแต่เขากับดาวิดยืนหยัดอยู่ท่ามกลางที่ดินแปลงนั้น และป้องกันมันไว้เขาทั้งสองได้ฆ่าพวกฟิลิสเตียเสียและพระยาเวห์ทรงช่วยกู้เขาทั้งสองด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ สามคนในพวกหัวหน้าสามสิบคนนั้นลงไปถึงศิลาหาดาวิดที่ถ้ำอดุลลัมเมื่อคนฟิลิสเตียตั้งค่ายรบอยู่ที่หุบเขาเรฟาอิมคราวนั้นดาวิดอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งและที่ตั้งของกองทหารของคนฟิลิสเตียที่อยู่เบธเลเฮมดาวิดตรัสด้วยความอาลัยว่าใครหนอจะนำน้ำจากบ่อ ที่ข้างประตูเมืองเบธเลเฮมมาให้เราดื่มได้แล้วคน แล้วคนที่ทั้งสามก็แหกค่ายของคนฟิลิสเตียเข้าไปแล้วตักน้ำมาจากบ่อเบธเลเฮมที่ข้างประตูเมือง นำเอามาถวายดาวิดแต่ดาวิดไม่ทรงปรารถนาที่จะดื่มพระองค์ทรงเทน้ำนั้นถวายแด่พระยาเวห์ตรัสว่าขอพระเจ้าทรงข้าทรงข้ามห้ามข้าที่จะทำอย่างนี้ที่จะดื่มโลหิตของคนเหล่านี้ผู้เสี่ยงชีวิตของพวกเขาและพวกเราและพวกเขาเสี่ยงชีวิตเอาน้ำนี้มาพระองค์จึงไม่ทรงปรารถนาที่จะดื่มนี่เป็นสิ่งที่นักรบทั้งสามได้ทำฝ่ายอาบีชัยน้องชายของโยอาบเป็นหัวหน้าของสามคนนั้นท่านยกหอกของท่านสู้คนสามร้อยคนและฆ่าเสียและได้รับชื่อเสียงดังดังนักรบสามคนนั้นเขามีเกียรติกว่าทั้งสามคนเป็นที่สอง เท่าจึงได้เป็นผู้นำของพวกเขาเขาถึงแม้เขาไม่อยู่ในกลุ่มสามคนนั้นและ เบนายาบุตรเยโฮยาดาเป็นบุตรคนเก่งกล้าแห่งเมืองขับขับเซเอล เป็นผู้ทำการสร้างกล้าหาญหลายอย่าง เป็นผู้ทำการอย่างกล้าหาญหลายอย่างเขาฆ่าสองผู้นำของโมอับและเขาลงไปฆ่าสิงห์ที่ในบ่อ ในวันที่หิมะตกด้วยเขาฆ่าคนอียิปต์คนหนึ่งรูปร่างใหญ่โตสูงสองเมตรคนอียิปต์นั้นถือหอกเหมือนไม้ทอผ้าแต่เบนายาถือไม้เท้าลงไปหาเขาและแย่งเอาหอกมาจากมือของคนอียิปต์และฆ่าเขาเสียด้วยหอกของเขาเองสิ่งเหล่านี้เบนายาบุตรเยโฮยาดาได้ทำและมีชื่อเสียงเหมือนกับนักรบทั้งสามนั้นเขาเป็นคนมีเกียรติมากกว่ากว่าสามสิบคนนั้นแต่เขาไม่อยู่ในพวกสามคนนั้นและดาวิดทรงตั้งเขาให้อยู่เหนือองค์รักษ์ของพระองค์ เหล่านักรบกล้าหาญคืออาสาเฮลน้องชายของโยอาบ เอลฮานันบุตรโคโดคนเบธเลเฮม ซัมโมสคนฮาโรดเฮเรสคนเปโลนอิลาบุตรอิเค คนเทเรโคอา คนเทโคอาอาบิเอเซอร์คนอานาโทธ สิบ เบไคคนหุชาอิไลคนคนอาโฮอามาฮารายคนเนโทฟาเฮเลสบุตรบานาคนเนโทฟาอิชัยบุตร รีบายแห่งเมืองกิเบอากิเบอาของคนเบนจามิน เบเนยาคนพิเรโฮนฮูรายคนแห่งลำธารกาอันอาบีเอลคนอาราบาอัสมาเวสคนบาฮูริมเอริยาบาคนชาอันโมน บุตรของฮาเชมคนกิมโซโยนาธานบุตรชาคีคนฮารา อาหิฮัมบุตรสาคาคนฮาราเอริฟันบุตรอุระ เฮเฟอร์คนเมคาราไทฮาฮิยาคนเปโรน เอสโลคนคาร์เมลอานาไรบุตรเอสไบโยเกลน้องนาธานบิฟฮาบุตรฮากรีเซเลกคนอัมโมน นาหารายคนเบโรสผู้ถืออาวุธของโยอาบุตรนางเสรุยาอิราคนอิสไลอาเรฟคนอิสไลอุริยาคนฮิตชายสาบาทบุตรอักไรอารินาบุตรซิชิซาคนรูเบน หัวหน้าคนหนึ่งของคนรูเบนและสามสิบคนอยู่กับเขา ฮานันบุตรมาอาคาและโยชาฟัตคนมิดเนอุสชียาคนอชาโลซามาและเยอีเอล บุตรทั้งสองของโฮทามคนอาโรโอเออ เยดียาเอลบุตรชิมรีและโยหาน้องของเขาคนทิไซเอริเอลคนมหาไวและยีรีไบ กับโยชาวิยาบุตรทั้งสองของเอลนาอัมและอิชมาคนคนโมอับ เอลิเอลและโอเบสและยามายาอาซีเอลคนโมโซไบ หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสอง ผู้ช่วยของดาวิดที่สิกลาก ต่อไปนี้เป็นคนที่มาหาดาวิดที่สิกลากคนเมื่อท่านถูกขับไล่ไปจากซาวูบุตรคิดพวกเขาเป็นเหล่านักรบผู้ช่วยในสงครามพวกเขาเป็นนักธนูและเหวี่ยงหินด้วยสลิงและยิงธนูได้ด้วยมือขวาหรือมือซ้ายเป็นคนเบนจามินญาติของซาอูอาฮิเยเซอร์เป็นหัวหน้าถัดไปคือโยอาชบุตรของเชมาอาชาวกิเบอาและเซยีเอล เยซีเอลกับเบเรสบุตรอัสมาเวตเบราคาและเยฮูชาวอานาโทต อิสมายาชาวกิเบโอนเป็นนักรบใน พวกสามสิบคนนั้นและเป็นหัวหน้าเหนือสามสิบคนนั้นด้วย นั้นเยเรมี ยาฮาซิเอลโยฮานันโยซาบาตชาวเมืองเกเดรา เอลูไซเยรูโมตเบอัญญาเชมาริยาเชพาทิยาและกุนฮารูฟ เอลคานาอิซีอาอาเซเลล โยเอเซอร์ยาโชเมอัมคนโคราและโยเอเอลกับเซบาริยาบุตรของเยโรอัมชาวเกโรมีนักรบกล้าหาญพร้อมทำศึกสงครามจากคนกาดหนีไปหาดาวิดณที่กำบังเข้มแข็งในถิ่นทุรกันดารพวกเขาชำนาญโล่และหอกหน้าที่ของพวกเขาเหมือนหน้าสิงห์และพวกเขารวดเร็วเหมือนละมั่งบนภูเขาเอเซอร์เป็นหัวหน้าโอบาดีที่สองเอรีอับที่สามมิชมานาที่สี่เยเรมีที่ห้า อัตชัยที่หกเอลีเอลที่เจ็ดโยฮานันที่แปดและเอลซาบาดที่เก้าเยเรมี ที่สิบ มักบันไนที่สิบเอ็ด คนเหล่านี้มาจากพวกของกาดเป็นผู้นำในกองทัพผู้น้อยก็เป็นนายร้อยผู้ใหญ่ก็เป็นนายพัน เหล่านี้เป็นคนที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนในเดือนแรกเมื่อน้ำท่วมฝัง ฝั่งทั้งสิ้นและทำให้ทุกคนที่อยู่ณลุ่มน้ำแตกหนีไปทางตะวันออกและทิศและทิศตะวันตก และมีบางคนเผ่าเบนจามินและยูดาห์มาเฝ้าดาวิดณที่กำบังเข้มแข็ง ดาวิดทรงออกไปไปพบเขาและตรัสกับเขาว่าถ้าท่านทั้งหลาย มาอย่างสันติเพื่อช่วยข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าจะผูกพันกับท่านและถ้าเมื่อขายข้าพเจ้าให้แก่บรรดาศัตรูของข้าพเจ้าทั้งที่ในมือของข้าพเจ้าไม่มีความผิดใดๆก็ ก็ขอพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทั้งหลายทอดพระเนตรและทรงพิพากษาและพระวิญญาณทรงสวมทับเหนืออามาไซหัวหน้าของคนทั้งสามสิบนั้นและเขาทูลว่า ข้าแต่ดาวิดข้าพระบาททั้งหลายเป็นของฝ่าพระบาทข้าแต่บุตรเจสซีข้าพระบาทอยู่กับฝ่าพระบาทสวัสดิภาพสวัสดิภาพจงมีแก่พระบาทและสวัสดิภาพจงมีแก่ผู้ช่วยของฝ่าพระบาทเพราะว่าพระเจ้าของฝ่าพระบาททรงช่วยฝ่าพระบาทแล้วดาวิดทรงรับเขาทั้งหลายไว้และทรงตั้งให้เป็นพวกหัวหน้าในกองปล้น บางคนจากเผ่ามนัสเสหลบหนีไปเข้าฝ่ายดาวิดเมื่อพระองค์ยกมากับคนฟิลิสเตียผู้ทำสงครามกับซาอูลแต่พวกดาวิดไม่ได้ช่วยคนฟิลิสเตียเพราะพวกเจ้านายของคนฟิลิสเตียหารือกันและส่งพระองค์กลับไปเสียบอกว่าเขาจะหลบหนีไปคืนดีกับซาอูลนายของเขาโดยเอาหัวของเราไปด้วย ขณะเมื่อพระองค์ไปยังสิกลากคนมนัสเสเหล่านี้หลบไปที่ไปเฝ้าพระองค์คืออัด อัดนาโยซาบาดเยดียาเอลมีคาเอล โยซาบาด เฮรูฮูและซินเลชัยบรรดาหัวหน้ากองพันในเผ่ามนัสเสเขาทั้งหลายช่วยเหลือดาวิด ผู้สู้พวกปล้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นนักรบกล้าหาญทั้งสิ้นและเป็นผู้บังคับบัญชาในกองทัพ ทุกๆวันมีคนเข้าเฝ้าดาวิดเพื่อจะช่วยเหลือพระองค์จนเป็นกองทัพใหญ่อย่างกองทัพของพระเจ้า กองทัพของดาวิดที่เฮโบรนต่อไปนี้เป็นจำนวนกองพันพร้อมรบมาหาดาวิดในเมืองเฮโบรนเพื่อจะคว่ำราชอาณาจักรของซาอูลให้กับพระองค์ตามพระดำรัสของพระยาเวห์คนยูดาห์ที่ถือโล่และหอกมี หกพันแปดร้อย คนเป็นทหารพร้อมรบจากคนซีเมโอนมีนักรบกล้าหาญพร้อมทำสงคราม เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนจาก คนเลวี สี่พันหกร้อย คน เยโฮยาดาเป็นผู้นำกองพันอาโรนมีคน มากับท่าน สามพันเจ็ดร้อย คนซาโดกนักรบกล้าหาญหนุ่มและคนตระกูลของเขาเองเป็นผู้บังคับบัญชา ยี่สิบสอง คนจากคนเบนจามินญาติของซาอูล สามพัน คนซึ่งแต่ก่อนมีนี้จำนวนมากจงรักจงรักภักดีต่อราชวงศ์ซาอูลจากคนเอฟราอิม สองหมื่นแปดร้อย คนเป็นนักรบกล้าหาญผู้มีชื่อเสียงในตระกูลของพวกเขาจากคนนมัสเสครึ่งเผ่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ผู้ซึ่งถูกระบุชื่อไว้ให้มาหาดาวิดเพื่อตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์จากคนอิสซาคาร์ผู้รู้เข้าใจกาละกาละทราบว่าอิสราเอลควรทำประการใดมีหัวหน้าสองร้อยคนและญาติทั้งหมดของพวกเขาที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาทั้งหลายจากคนเสบูลุนมีห้าหมื่นคนห้าหมื่นคนที่เตรียมพร้อมออกในรบสงครามด้วยอาวุธสงครามทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือด้วยใจเดียวกันจากคนนัฟทาลีผู้บังคับบัญชา หนึ่งพัน คนซึ่งมีคนถือโล่และหอกมาด้วย สามหมื่นเจ็ดพัน คนจากคนดานมีคนพร้อมทำสงคราม สองหมื่นแปดพันหกร้อย คนจากคนอาเชอร์ สี่หมื่น คนที่พร้อมออกรบในสงครามและจากฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนจากคนรูเบนและคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่ามีหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นคนพร้อมอาวุธสงครามทุกอย่าง ทหารทั้งสิ้นเหล่านี้พร้อมที่จะทำศึกมายังเฮโบรนด้วยเจตนาเต็มเปี่ยมเพื่อตั้งดาวิดให้เป็นพระราชาแห่งเหนืออิสราเอลทั้งสิ้นในทำนองเดียวกันคนอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็เป็นใจเดียวกันที่จะตั้งดาวิดเป็นพระราชา เขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นกับดาวิดสามวันกินและดื่มเพราะว่าพวกที่นั่งของพวกเขาได้เตรียมไว้ให้เขาทั้งหลายยิ่งกว่านั้นคนที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายจนถึงอิสซาคาร์และเสบูลุนและนัฟทาลีจัดอาหารบรรทุกและลาลาอูฐล่อและวัวอาหารมากมายที่นำมาเป็นแป้งขนมมะเดื่อช่อลูกเกดองุ่นน้ำมันวัว และแกะเพราะว่ามีคนชื่นบานในอิสราเอล อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่หกข้อที่สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเอ็ดครับ มีคำเขียนไว้ในหนังสือผู้เผยพระวจนะว่าพระเจ้าจะทรงสั่งสอนพวกเขาทุกคนทุกคนที่ได้ยินได้ฟังและได้เรียนรู้จากพระบิดาก็มาถึงเราไม่มีใครได้เห็นพระบิดานอกจากท่านที่มาจากพระเจ้าท่านนั้นแหละได้เห็นพระบิดาแล้วเราบอกความจริงกับพวกท่านไว้ว่าท่านที่วางใจก็มีชีวิตนิรันดร์เราเป็นอาหารแห่งชีวิตบรรพบุรุษของพวกท่านได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารแล้วยังมียังเสียชีวิตแต่นี่เป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อให้คนได้กินแล้วไม่ตายเราเป็นอาหารดำรงชีวิตซึ่งมาจากสวรรค์ถ้าใครกินอาหารนี้คนนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์และอาหารที่จะเอาจะได้ เพื่อชีวิตของโลกนั้นคือเลือดเนื้อของเรา แล้วพวกยิวก็ทุ่ม เถียงกันว่าคนนี้จะเอาเนื้อของเขาให้เรากินได้อย่างไรพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าท่านไม่ได้กินเนื้อและไม่ได้ดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์ก็จะไม่มีชีวิตในตัวท่านคนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตนิรันดร์และเราจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย เพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้คนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราคนนั้นก็อยู่ในเราและเราอยู่ในเขาพระบิดาของผู้ทรงพระชนอยู่ทรงใช้เรามาและเรามีชีวิตเพราะพระบิดาอย่างไรคนที่กินเราก็จะมีชีวิตพระเพราะเราอย่างนั้น นี่แหละเป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ไม่เหมือนอาหารที่พวกบรรพบุรุษกินและเสียชีวิตคนที่กินอาหารนี้จะมีชีวิตนิรันดร์คำเหล่านี้พระองค์ตรัสในธรรมศาลาขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอนอยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุม ถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ เมื่อพวกสาวกของพระองค์หลายคนได้ยินอย่างนั้นก็พูดว่าคำสอนเรื่องนี้ยากนักใครจะรับรู้และเมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกสาวกของพระองค์ซุบซิบกันถึงเรื่องนี้ก็ จึงตรัส กับเขาว่าเรื่องนี้ทำให้พวกท่านสะดุดหรือถ้าท่าน ถ้าท่านเห็นบุตรมนุษย์เสด็จขึ้นไปยังที่ที่พระองค์อยู่แต่ก่อนนั้นจะทำอย่างไร พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิตเนื้อหนังเนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิตแต่ในพวกท่านมีบางคนไม่เชื่อเพราะพระเยซูทรงทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าใครไม่เชื่อและใครเป็นคนที่จะทรยศพระองค์ และพระองค์ตรัสว่าเพราะเหตุนี้เราจึงบอกพวกท่านว่าไม่มีใครมาถึงเราได้นอกจากพระบิดาของโปรดพระบิดาจะโปรดคนนั้นตั้งแต่มาสาวกของพระองค์หลายคนถดถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปอีกพระเยซูตรัสกับสิบสองคนนั้นว่าพวกท่านก็จะจากเราไปด้วยหรือ ซีโมนเปโตรทูล ทูลตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์และพวก และพวกข้าพระองค์ก็เชื่อและทราบแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าเราเลือก พวกท่านสิบสองคนไม่ใช่หรือแต่ละคนอยู่ในแต่คนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารร้ายพระองค์ทรงหมายถึงยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอตคนหนึ่งในสาวกสิบสองคนเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะทรยศ